ประมาณ130ตัวครับ หนักเบื้องซ่าใช่ไหมครับ สองตัวสองหลังครับ ที่นี่ก็ถือครับนะครับพี่น้องเห็นแต่ขา นี่ครับมาแล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู่ขู่ทุกคน ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ พร้อมกับ FC สู่ขู่ทุกคนนะครับ ก็มาพบกับผมเขยอุบลคนทำมาหากินคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ด กระบังจิโปมครับ บ้านผมเอิ้นกระบังนะครับ กระบังจิโปมเดี๋ยวมาใส่จิโปมครับนักร้องใต้ดินครับ มื้อนี้ล่านักร้องใต้ดินครับมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องติดตามรับเบิงรับชมไปด้วยครับ กลับไปเบิงไปชมกันได้เลยครับกำลังจะใส่ครับพี่น้อง หนึ่งเบิ่งครับพี่น้องวิธีใส่นักร้องใต้ดินครับมื้อนี้หาดักนักร้องใต้ดินครับพี่น้อง เสียบลงไป ใส่ไปแล้วครับผลงานครับ เดี๋ยวใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวค่อยเบิ่ง ไปเรื่อยครับ มันมีขวยมันดอกมันบ่แม่น
แม่น มันมีตัวงามเป็นวัน
นี่ครับ มื้อนี้เฮ็ดกระบังมาก47หลังครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผลงานจะได้จักตัวนะครับพี่น้อง
มา
แป้วมัน
สอดกันบ่ โอ้ ปลามันบ่แม่น
อาจจะเฮ็ดมาหน่อยโพดว่าจักดอกคือ กระบัง
แม่นที่มันบ่แดดว่าซั่นเนาะ แดดมันจัง
นี่หลายอยู่นี่ 2-3 ขวยติดต่อกันนี่ นะครับ ให้แม่บ้านเพิ่นเป็นคนใส่ครับ นี่แม่บ้านครับแม่บ้านเป็นคนใส่ครับ ว่าสิหมานบอนะครับแม่หมานเลยครับนี่ แม่หมานแม่หมานเป็นใส่นะครับ นี่ครับก็ใส่มาเนี่ยแหละครับครับ งานเบิดแหละครับเป็นเขียวๆอยู่หุ่นนะครับพี่น้อง หลายครับปีนี้ น้ำท่วมครับจีโปมขึ้นโน่นครับ
ฝนจ้ะ สมัยเดียว
ปิดดีๆเนี่ยที่ลมมันสิออกข้างเลยนะ ลมมันสิเขา นี่ครับคุณหูนะครับ ให้เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งแน่ใส่จังได นะครับก็จะมีไล่นะครับ ไล่ที่เฮ็ด ไว้ในปากกระบอกนะครับก็จะเอาสูบลง โอ้จีโปมนะครับ หูนึง แดดนี่ยามค่ำ เอาใส่แล้วล่ะครับพี่น้องบัดนี้ คุณครับ ที่เขียวๆนี่แม่นเบิดได้ครับ เฮ็ดมาหน่อยโพด นะครับพี่น้อง โอ้ย ครับ ใส่แล้วแล้วครับมันก็ใส่แล้วครับยามเลยครับพี่น้องบัดนี้ นั่นนะครับ เขียวๆอยู่ ยามได้ครับบัดนี้เอามาเบิ่งก่อนนะมันถือก็บ่ ถือแล้วบ่ว่าท่านพอ10 นาทีอยู่ เอา ถือแล้วครับพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ พุ่นน่ะดากเพิ่น คือบ่เห็นละบัดนี้ คือมืดแต่นั่นๆนะครับพี่น้องเห็นแต่ขา นี่ครับมาแล้วครับเอานี่ถอดเบิ้งบังนี่เบิ้ง คัดดากจูรูเลยเว้ย เอา โดดครับ นักล่องใต้ดินครับพี่น้อง โอ้แดดขนาดเลย มื้อนี้
สมัยนี้เขา
นี่สิไปเอาคู่
เขาบ่ต้องขุดยาก
บ่หาแต่ขุดครับนั่นครับพี่น้อง สามหลังสามตัวแล้วครับพี่น้อง เอาเบิ่งม่วนนี่เบิ่ง
ยังบ่ทันคืน
บ่คืน
ปวดขี้ดินขึ้นมา
นั่นมันตื่นดีนั่น ขวดขี้ดินขึ้นมาอัดก็มีได้ครับพี่น้องโมเมนต์สิได้ทุกหลังเด้ครับ
โอ้ขึ้นได้จริง
ทีให้เบิ่งม่วนสิ ม่วนใส่ไว้แต่ก่อนๆนี่
สีไหลไปมืออันแน่ ไม่ไปทุกอันนะ โอ้ย
เอาหลังนี่มีครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สี่ตัวแล้วครับไปสี่แต้มแล้วครับ เบื้องหลังนี่ต่อไปครับ แปว
บ่คืน
มันอัดอยู่ทางในผมบ่เนาะ
บ่ถืออันนี้มา
นี่บ่
ได้อยู่
เอามีอยู่ครับพี่น้องมีอยู่หลังนี่ ต้องเฮ็ดมาจักลอย บ่ เออมันแดดแล้วเรื่องหายเนี่ย อ่านครับพี่น้อง
เห็นบ่ แดด
นี่กันนะ ที่เบิ่งยากเบิ่งซ่าใช่ไหมครับ นั่นสองตัวสองหลังครับ ที่นี่ก็ถือครับนะครับ พี่น้อง แต่ดากอัดจะรอ นี่ครับหลังนี่ครับ
จะมีล้างถือล้างบอลนะมันก็ขึ้นมาสาขึ้นมาเร็ว
ต้องใส่ว่าพอสีมาที่อยู่
ไป
เชื่อ
สุ่มผลยามมาที่ไหนก็ให้ไปใส่
บ้านใดหรอกก็ใส่แล้ว มาใส่ต่อติดนี่ ใส่ไปน้ำยามไปน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่อีกครับ เดี๋ยวสิพยายามหลังนี่ครับ แทนแทนแทนมีไหมมีไหม ฮะ หวนน่ะ จูรูอยู่นี่พุ่น ข้างในพุ่นไหม เอาแกะเบิ่งแกะให้พี่น้องพุ่นเบิ่งเบิ่ง ถืออยู่บ่น่ะ
ยังล่ะเก็บ
แกะเบิ่งเบิ่ง
นี่อันนะตาพอบ่อย
โอ้พี่น้องอยู่ข้างในขอออกมา
เนี่ยดากมันออกมาให้
เร็วๆแบตสิเบิด
นี่ เห็นยังบ่ ตาพอบ่อยอยู่ฮะ
ออกมาละ แต่เบิ่งผลงานด้วยครับพี่น้อง เอามาครับบัดนี้ยามมาแล้วครับ มาเทบัดนี้ ใช่ละคือเลยหน่อยเลยคือยังถือว่าสัน มันออกแล้วมันหลอดลงปองกระตาบ่ ห่างๆที่30บ่ละนี่ เอาครับ เดี๋ยวเรียบร้อยครับ ประมาณ130ตัวครับ
ครับขัวแล้วเด้อพี่น้องบ้านนี้ขัวกินกับข้าวแลงครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันครับ กำลังสุกเลยครับ ขัวจิโปมครับมื้อนี้เมนูมื้อนี้ครับ ขัวจิโปมตำแจ่วบองแซ่บๆครับพี่น้อง ลวกผักดอกแคครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับเบิ่งรับชมด้วยครับฝากกด Subscribe ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้นำแน่ด้วยครับสวัสดีครับ